ลุ้นครับ ลุ้นเป็นลุ้นครับ มื้อนี้ ใส่ไว้นี่นะครับ นี่ปลาเขานี่นะครับ โอ้ หลังนี้ถืกครับ ถืก ถืก นี่ครับ ตุ้มปลาเข็งเขาครับ เขาสองเลยครับ ตุ้มนี่ สองตัวเลยครับ โอ้ หมานเลยครับมื้อนี้ สองตัวครับพี่น้อง นี่เลยครับ วิธีใส่ครับ เขาสองเลยครับ เหยื่อปลาเข็งครับ ขออนุญาตเก็บตุ้มแป๊บนึงครับ สวัสดี FC ทุกท่านและก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้ผมจะพามายามตุ้มกบครับ ตุ้มกบ เรามาเบิ่งนำกันครับว่ามันสิมีกบเข้าให้เฮาบ่ครับ นี่ครับ ตุ้มกบครับ เหยื่อปลาเข็งครับ โอ้ มีครับ มีตัวละครับ หลังแรกก็หมานเลยมื้อนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเอากบใส่นั่นก็ได้ครับเด้อ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ บาดนี้ มันลุ้นหลังต่อไปครับ อากาศยามเช้าครับ หมอกลงครับ อากาศก็เริ่มหนาวเย็นหน่อยนึงครับพี่น้อง เอาลุ้นหลังต่อไปนำกันครับ นี่ครับ ลุ้นนำกันครับ แนวเขาอยู่ห้องบ่ นี่ครับ ใส่ไว้นี่นะครับ บ่มีแนวเขาครับ นี่ครับ เหยื่อปลาเข็งครับ นี่ครับ เหยื่อครับ เหยื่อปลาเข็งนะครับ ใส่ตุ้มกบครับ เราก็สิมีลักษณะนี้แหละครับ ทางเขาครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปนำกันครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ ก็สิมีอีกบ่ครับ สองหลังแล้วครับ ได้ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ มีเขาให้เฮาบ่ครับ บ่มีครับพี่น้อง หลังนี้ก็ได้ บ่มีครับ เหยื่อครับ ขออนุญาตให้เบิ่งลุ้นนำกันต่อไปครับ นะครับ มาเบิ่งกันต่อไปครับ นี่ครับ แนวเขาเฮาบ่ โอ้ มีครับ หลังนี้มีครับ นี่ตัวครับ มานี่เลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอากบ เก็บกบแป๊บนึงครับ ชมนำกันหลังต่อไปครับ ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ หมอกลงครับ อากาศกัน เริ่มมีอากาศเย็นหน่อยนึงครับ ลุ้นนำกันอีกครับ มีเขาให้เฮาบ่ ตุ้มปลาเข็งเฮา นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเก็บแป๊บนึงครับ บรรยากาศรอบๆ ครับ ครับ ลุ้นนำกันนี่ครับ มานำคือเก่าแล้วครับ <laughs> มาไปไสก็ไปนำครับ เป็นหมู่แล้วครับ นี่ครับ ใส่ไปนี่นะครับ ลุ้นครับ ลุ้นเป็นลุ้นครับ มื้อนี้ ใส่ไปนี่นะครับ นี่ปลาเขานี่นะครับ โอ้ หลังนี้ถืกครับ ถืก ถืก นี่ครับ ตุ้มปลาเข็งเฮาครับ เข้าสองเลยครับ ตุ้มนี่ สองตัวเลยครับ โอ้ หมานเลยครับมื้อนี้ สองตัวครับพี่น้อง นี่นะครับ วิธีใส่ครับ เข้าสองเลยครับ เหยื่อปลาเข็งครับ ขออนุญาตเก็บตุ้มแป๊บนึงครับ